พวกเขาหวังค้นพบชีวิตใหม่ แต่ชีวิตใหม่ค้นพบพวกเขาก่อน
Impact in 3, 2, 1.
Alien Romulus ประสบการณ์ภาพยนตร์ขวัญผวาในห้วงอวกาศอันมืดมิด จากวิสัยทัศน์ของ Fede Alvarez ผู้เคยปลุกชีพเปิดคัมภีร์ผีอมตะ Evil Dead และเคยพาเราเงียบสุดเสียง จากลมหายใจสั่งตาย Don't Breathe มือหนึ่งในการสร้างหนังสยองขวัญยุคใหม่ จับมือกับมือพระกาฬผู้ให้กำเนิดแฟรนไชส์ Ridley Scott พาทุกคนบนดาวโลกหวนคืนสู่ร่างเงา สยองลากเลือดเต็มรูปแบบ
Welcome to the Romulus Space Station. We hope you enjoy your time with us.
เมื่อกลุ่มวัยรุ่นผู้โชคร้าย ต้องเผชิญหน้ากับอสูรกายสังหาร อันตรายที่สุดในจักรวาล
What was that?
Whatever comes, we'll face it together.
ในอวกาศไม่มีใครได้ยินเสียงคุณกรีดร้อง คำโปรยเหนือกาลเวลาที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณแห่งเจเนอเรชันมานานกว่า 4 ทศวรรษ
Sunday, the Ridglea Theater in Fort Worth had the biggest day in its entire history.
จุดเริ่มต้นย้อนกลับไปในปี 1979 ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งได้ทำหัวใจของผู้ชมทั่วทั้งจักรวาลสั่นรัว ทุกสายตาได้เป็นพยานปากเอกของการตายอย่างสยดสยองของลูกเรือโนสโทโม ที่ถูกอสุรกายในเงามืดดักเชือดพวกเขาทีละคน เอเลียน ผลงานภาพยนตร์จาก Ridley Scott ได้เปลี่ยนมุมมองที่ผู้คนมีต่อหนัง monster ในอดีต ที่มองว่าเป็นเพียงความบันเทิงเกรดต่ำ ให้กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของหนังสยองขวัญ หยิบองค์ประกอบหนังไซไฟท่องอวกาศ ผสมพันธุ์กับหนังไล่เชือดสิงหาสับ The Texas Chainsaw Massacre จนได้ประสบการณ์ชวนเสียวไส้สยองเกินจะคาดเดา Alien Romulus จะเป็นการพาผู้ชมกลับไปสำรวจประสบการณ์เหล่านั้นอีกครั้ง หลังแฟรนไชส์ได้เติบโตสู่ทิศทางใหม่ๆ ผ่านวิสัยทัศน์ของนักสร้างหนังมากหน้าหลายตา ที่ต่างเล็งเห็นความเป็นไปได้มากมายไม่รู้จบ ทั้งแอคชั่นฟอร์มยักษ์ ไซไฟระทึกขวัญ หรือแม้แต่crossover ต่างจักรวาล หลังเปิดสนามให้เพชฌฆาตต่างดาว Predator กลับมาล่าอีกครั้งใน Prey 20th Century Studios ก็มีเป้าหมายในการนำคู่ปรับตัวสำคัญกลับมาฆ่าด้วยเช่นกัน แต่การจะสร้างหนังภาคใหม่ให้เอเลียน ดันสลับซับซ้อนกว่านั้น เมื่อแฟรนไชส์เก่าได้เล่าเรื่องราวไปไกลจนสุดขอบจักรวาล แถมแฟรนไชส์ภาคต้นกำเนิด จากฝีมือของ Ridley Scott ก็เปิดตัวอย่างสวยได้แค่ภาคเดียว ก่อนจะร่วงโรยลงมาจากฟากฟ้าในหนังภาคต่อมา
All of this to start our new life.
หนทางในการสานต่อเรื่องราว แทบจะถูกปิดตายทั้งต้นและท้าย แต่ไม่ใช่สำหรับ Fede Alvarez ที่เลือกใช้วิธีการสร้างหนังแบบ Back to Basic คืนสู่สามัญนำมนต์เสน่ห์ของหนังสองภาคแรกที่ทุกคนหลงรัก กลับมาอีกครั้ง
And make it a pure horror movie again.
โดย Ridley Scott และเจมส์คาเมรอนต่างเข้ามาช่วยให้คำปรึกษา ผลักดันให้เฟเดตกตะกอนเรื่องราวใหม่ ที่มีรากฐานมาจากจินตนาการในวัยเด็ก ครั้งที่เขานั่งดู Aliens ฉบับ Director's Cut และสะกิดใจกับฉากเล็กๆฉากหนึ่ง
Your kids know you're not supposed to be on this level. Go on, get out of here.
ภาพของเด็กๆ ในโถงทางเดินของสถานีอวกาศ เวแลนด์ยูทานิ ภาพนั้นชวนให้เขาจินตนาการถึงชีวิตของวัยรุ่น ที่ต้องเติบโตมาในสภาพแวดล้อมอันแสนทรหด ไม่เคยเห็นแม้แต่แสงตะวัน ชีวิตของชาวอาณานิคมกลางอวกาศ ที่แม้เวลาจะผ่านไปกว่า 50 ปี พวกเขาก็ยังคงอยู่ที่เดิม ไม่อาจเปลี่ยนแปลงอะไรได้ การดิ้นรนกับชีวิตที่ไม่อาจเลือกอะไรได้ กลายเป็นจุดตั้งต้นไอเดียของหนังภาคใหม่ เล่าเรื่องราวอยู่ในช่วงรอยต่อ จุดกึ่งกลางระหว่างหนังสองภาคแรก 20 ปี หลัง Alien และ 37 ปี ก่อน Aliens
Rain and her brother Andy are the heart of the story.
Are we leaving?
Denied. Again.
เคลลี่สแปนีนักแสดงสาวดาวรุ่ง จากหนังช่างภาพสงคราม Civil War สานต่อจิตวิญญาณ ตัวละครหญิงแกร่งของซิกอร์นีย์วีเวอร์ ในบทเรน หญิงสาวผู้เฝ้าฝัน อยากยกระดับชีวิต จากการเป็นคนชายขอบของจักรวาล
Are you sure you want to do this?
โอกาสพลิกชีวิตของเธอได้มาถึง เมื่อแฟนเก่าของเธอได้เสนองานเถื่อน ลักลอบเข้าไปในซากสถานีอวกาศที่ถูกทิ้งร้าง ค้นหาของมีค่าเอาไปขายต่อ
And this is our only ticket out of here.
แต่สิ่งที่พวกเขาได้เจอ กลับเป็นฝันร้ายที่ซุกซ่อนอยู่ภายใน
Run.
และมันไม่ปล่อยให้มนุษย์หน้าไหนได้เหลือลมหายใจ
Change of plans.
First time in space, huh?
นี่คือครั้งแรกของแฟรนไชส์ที่เรื่องราวจะถูกบอกเล่าผ่านสายตาของวัยรุ่น ที่ต้องเผชิญหน้ากับที่สุดแห่งความอำมหิตของจักรวาล ซีโนมอร์ฟ สิ่งมีชีวิตต่างดาวที่มีรูปลักษณ์ของชีวจักรกลทุกส่วนบนร่างกายคืออาวุธ แม้แต่เลือดที่ไหลเวียนอยู่ในตัวมันยังเป็นกรด
Cut.
เชนมาฮานและอเล็กกิลิสสองทีมงานคนสำคัญ ผู้อยู่เบื้องหลังความสะพรึงสุดตระการตา ของ Xenomorph Queens ใน Aliens นำทีม Legacy Effects ทีมงานเบื้องหลังงานเอฟเฟกต์สุดประณีตของ The Shape of Water รับโจทย์สุดท้าทาย ในการปลุกชีพอสุรกายจากมันสมองของ HR Giger ให้กลับมามีลมหายใจอีกครั้ง โดยไม่ใช้ CGI รวบรวมศิลปินหลากแขนงกว่า 80 ชีวิต ในการสร้างหุ่นกล Animatronics และชุดสูทที่เต็มไปด้วยรายละเอียด โดยมีพิมพ์เขียวมาจากหนังภาคต้นฉบับ CGI จะมีบทบาทในการช่วยแต่งเติม เก็บรายละเอียด รวมถึงสร้างการเคลื่อนไหวที่อยู่เหนือขีดจำกัดของหุ่นกล เช่นเดียวกับ Facehuggers ตัวอ่อนตะปบฝังไข่ เป็นฝีมืองานเอฟเฟกต์ทำมือของทีม Weta Workshop เนรมิตหุ่น 70 ตัว อสุรกายตัวเล็กแต่ซ่อนด้วยอันตราย องค์ประกอบเหล่านี้ช่วยให้เหล่านักแสดงเกิด reaction ของจริง กลัวจริงๆ ไม่ต้องพึ่งจินตนาการ ใช้ของจริงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คือเป้าหมายหลักของ Fede Alvarez ที่ต้องการให้หนังเรื่องนี้เป็นดั่งฝันร้ายที่น่าหลงใหล และสามารถจับต้องได้ด้วยความรู้สึกสมจริง ฉากหลังมากมายไม่ใช่blue screen แต่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดในสตูดิโอขนาดยักษ์ ดูแลงานสร้างโดยนาแมนมาแชล production designer จาก Don't Breathe และเอียนฮันเตอร์ ผู้อยู่เบื้องหลังงาน Visual Effect ของ Interstellar ผนึกกำลังสร้างสรรค์เนรมิตเรเนซองส์สถานีอวกาศปิดตายที่ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน เรมุสและโรมูลัส ตำนานของสองพี่น้องฝาแฝดผู้ถูกเลี้ยงดูโดยแม่หมาป่าเพื่อให้อยู่รอดและเติบโต จนโค่นบัลลังก์จากกษัตริย์ทรราชผู้มีศักดิ์เป็นอาของตน ก่อนที่ทั้งคู่จะประลองกันเอง เป็นผลให้เรมุสถูกสังหาร เหลือเพียงแต่โรมูลัส ขึ้นเป็นกษัตริย์องค์แรก ในนครที่ถูกสถาปนาชื่อว่ากรุงโรม Fede Alvarez ใช้ตำนานของเรมุสและโรมูลัส เปรียบเสมือนความสัมพันธ์ระหว่างหนังสองภาคแรก ที่ต่างมีความโดดเด่นกินกันไม่ลง และเขาเลือกใช้สองความขลัง รวมเป็นหนึ่งความสยองครั้งใหม่ ตัวยานเรมุสจะมีโครงสร้างทางสถาปัตยกรรมแบบ Retrofuturism ให้ความรู้สึกเหมือนกลับไปเยือนยานนอสโทโมจากหนังภาคแรกอีกครั้ง ในขณะที่โรมูลัสจะมีความโมเดิร์นร่วมสมัย คล้ายกับการเดินอยู่ใน Hadley's Hope นิคมอวกาศจากหนังภาค 2 ความตั้งใจมากมายของผู้สร้าง ตอกย้ำว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ เป็นดังจดหมายรักแด่แฟรนไชส์ ALIEN คารวะความดั้งเดิม เพื่อสร้างสุดยอดประสบการณ์สยองขวัญครั้งใหม่
Are you alright? Tomorrow, tomorrow.
Let's go.
Alien Romulus ซื้อตั๋วล่วงหน้าได้แล้ววันนี้ ที่สุดของประสบการณ์ระทึก ต้องดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้น ทุกที่นั่งรับทันที โปสการ์ดลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์จำนวนหนึ่งใบ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF สาขาที่ร่วมรายการ สัมผัสประสบการณ์ชมภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบ ในโรงภาพยนตร์ Sigma CineStadium presented by C2 เป็นส่วนหนึ่งของทุกความอลังการ ด้วยระบบเสียงที่ดีที่สุดในโลกภาพยนตร์ Dolby Atmos ทันสมัยด้วยลำโพงเหนือศีรษะกว่า 64 ตัว ได้ยินทุกรายละเอียด กระหึ่มทุกคิวบู๊ตระการตาด้วยระบบภาพดิจิทัล Cinema 4K ให้ภาพคมชัดถึงขีดสุด บนจอภาพแบบ Giant Screen ตื่นตะลึงเต็มตา พร้อมการออกแบบที่นั่งแบบ Stadium Seat นั่งตรงไหนก็ชัดเจนสุดๆ แฟนๆจดอ Just Do It ห้ามพลาด ดู Alien Romulus ต้องดูที่โรงภาพยนตร์ Sigma CineStadium presented by C2 ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่าคุณคาดหวังอะไรจากหนังภาคใหม่ ถ้าคุณรักหนังสยองก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง ชวนผวากว่าใคร ที่เดียวที่จดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย